วารันตีศูนย์ยังเหลือๆอยู่เลขไมล์แค่ 50,000 โลเท่านั้นเองนะคะ กับ ALTIS 1.8 Hybrid Premium ปี 21.22 ใครหารถไว้ใช้งานห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ ออปชั่นให้มาแบบครบๆจากโรงงานนะคะ ได้กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มให้เรียบร้อยแล้ว ราคาร่วงจากป้ายแดงไปเกือบ 400,000 นะ ตอนนี้อยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง 639,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 เท่านั้นเองนะคะ ภายในไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งาน แอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วเบาะด้านหลังปรับพับได้ด้วยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจหารถไว้ใช้งาน แนะนำคันนี้ไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้ารับชมรายละเอียดกันให้จบคลิป รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนั้นมีรถ ALTIS สวยๆน่าใช้1คันมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้ใช้งานได้ 2 ระบบด้วยนะคะ เป็นตัว ALTIS 1.8 Hybrid Premium ปี 2020.21 นะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ 50,000 กิโลเท่านั้นเองนะ ออปชั่นให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ แถมราคาร่วงจากป้ายแดงไปเกือบ 400,000 นะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ เดิมๆทั้งคันนะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ แถมเรายังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการ รับรองว่าได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะ ลูกค้าวารันตีศูนย์ toyota ยังเหลือๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้นะคะ เปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 996,000 บาทเกือบล้านนะคะ แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์นะค่าตัวเหลือเพียง 639,000 ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนเริ่มต้นเพียง 11,000 เท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลยนะคะ ประวัติศูนย์ทุกระยะ ออปชั่นให้มาครบๆ ประหยัดน้ำมันด้วยใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ได้เป็นช่วงล่าง TNGA เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าช่วงล่างเดียวกับรถแคมรี่ขับนุ่มนั่งสบายกว่าถนนแน่นนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.69% ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098-260-9587 ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ไปทะเบียนนี้เลย 2ขอไข่รอจุฬา5985 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วโคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวสันเหลี่ยมคมของตัวรถมีให้เห็นชัดเจนไม่มีรอยยิ้มเลยนะคะ ได้กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะคันนี้500,000ขออภัย 639,000 บาทนะคะ ลูกค้าปี จด22 ไมล์อยู่ที่ 50,000 กิโลเท่านั้นเอง ประวัติศูนย์ทุกระยะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ วารันตีศูนย์ toyota ยังเหลือๆอยู่เลยนะคะ เรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยรับประกันจากป้ายแดง 10 ปีนะ วารันตียังเหลือใช้งานได้เอี่ยวยาวคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ 17 นิ้วนะคะ ลูกค้าเป็นยางมิชลินปี 21 นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะ ช่วงล่างเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม ได้เป็นดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาเรียบร้อยเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง แล้วก็มีในส่วนของระบบเตือนมุมอับสายตานะคะ หรือว่าระบบ BSM เนี่ยมาให้ด้วยตรงกระจกมองข้างนะคะ เวลาที่จะมีรถแซงเราด้านซ้ายด้านขวาเนาะเขาก็จะมีไฟกระพริบส้มๆเตือนตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตู 4 ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจรีโมทระบบ Smart Entry กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้า ออปชันค่ะให้มาแบบครบๆเลย มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้4บานนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้ไฟหน้าเปิดสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction มาพร้อมกับตัว cruise control นะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานไม่นะคะ 50,000 กิโลนะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอน ได้เป็นปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะคะ ออปชันให้มาแบบครบๆเลยลูกค้าขาได้จอ Android ติดตั้งให้จากโรงงาน Air Auto นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ กล้องบันทึกหน้ารถก็มีติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าตัวกล้องถอยหลังก็ติดตั้งให้จากโรงงาน ออปชั่นครบเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะอยู่ประมาณ 23-24 โลลิตรได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจน หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้ม ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ราคา 639,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 นะรายได้2เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ กับ ALTIS 1.8Hybrid Premium ปี 2021 นะคะ ได้ออปชันมาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วช่วงล่าง TNGA ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ 2 จุดไฟท้าย LED โคมไฟเดิม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ กระจกด้านหลังมาพร้อมกับตัวไร้ฝ้านะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้เห็นชัดเจนเลย ในส่วนของบอดี้ด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังบอดี้กว้าง บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะ โครงสร้างของรถเดิมๆนะคานตรงๆ ไม่มีรอยยด ไม่มีรอยย่น ไม่มีรอยซ่อม ไม่มีชนนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมจากโรงงานเลย แล้วก็บอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ลูกค้าเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะ ไฟท้ายก็เดิมตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆทั้งคันเลย การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนถ้าตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งนะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์นะ ได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้สวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ ภายในไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถ แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ เป็นรถปี 21 ปลายปีนะคะ ลูกค้า คันนี้สวยๆเลยนะ เป็น สภาพสวยมากลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคันนี้กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบนะคะ ลูกค้าปี 21 นะคันนี้ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 4 สูบนะคะ 1,800 ซีซี 122 แรงม้า ใช้งานควบคู่กับระบบไฟฟ้านะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 4 สูบนะคะ ลูกค้าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใช้งานได้ยาวๆนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดหรือเยิ้มหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจนซีลเดิมๆนะคะ คานตรงๆ ไม่มีรอยคดรอยงอรอยซ่อมนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนไฟหน้าก็เดิมจากโรงงาน โลโก้มีเห็นชัดเจนนะคะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบเลยนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่ ตาปั๊มฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนสติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจหารถไปใช้งาน แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ALTIS 1.8Hybrid Premium ปี 21.22 ไมล์50,000 โลออปชั่นให้มาแบบแน่น ๆ เลยนะคะ ราคาร่วงจากป้ายแดงไปเกือบ 400,000นะ เพราะว่าป้ายแดงเนี่ยเกือบล้านนะคะ ลูกค้า 994,000 บาท แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง 639,000 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 เท่านั้นเอง รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะ ใครสนใจก็รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ